เรื่องของอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ หัวข้อที่จะออกได้ใน A level จะมีด้วยกัน สาม หัวข้อหลักๆเลยคือ หนึ่ง พื้นฐานความรู้เกี่ยวกับเรื่องกราฟ กราฟที่จะออกจะเป็นอะไรได้บ้างนะคะ กราฟในรูปแบบแรกคือวัดความรู้ความเข้าใจเรื่องของปฏิกิริยาประเภทดูดและคายนะคะ เขาจะพลอตระหว่างพลังงานนะคะ พลังงานข้างบนแกนตั้งเป็นพลังงาน และแกน x จะเป็นการดำเนินไปของปฏิกิริยา การดำเนินไปของปฏิกิริยาเคมี พี่ขอใส่สามขีดไว้นะคะ สามขีดไว้แทนคำว่าปฏิกิริยาเคมี รูปแบบแรกนี้จุดเริ่มต้นที่ตีนภูเขาฝั่งซ้าย พลังงานค่าหนึ่งสมมุติว่าเป็นสิบ ฝั่งขวาสมมุติว่าจบที่สามสิบ แบบนี้คือประเภทดูดหรือคายลูก ตอนแรกมีสิบ ตอนจบมีสามสิบ แสดงว่าดูดเข้าไปนะคะ
ดู
อ่า ตีนภูเขาฝั่งขวา ถ้าสูงกว่าฝั่งซ้ายเรียกดูดความร้อน กรณีที่สอง ก็ในทางตรงกันข้าม ถ้าเริ่มต้นที่สามสิบ แล้วตอนจบมาสิบ เป็นการพลอตระหว่างค่าพลังงาน ซึ่งหน่วยจะเป็นจูลกิโลจูลก็ได้หรือ energy นะคะ E แทนค่า energy ไว้ กับการดำเนินไปของปฏิกิริยา แล้วพบว่าตีนภูเขาฝั่งขวาต่ำกว่าฝั่งซ้าย ก็ในทางตรงกันข้ามก็เลยต้องเป็นปฏิกิริยาประเภทคายความร้อน นอกจากนั้นสิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับกราฟก็คือว่าไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีปฏิกิริยาเพียงขั้นตอนเดียว อาจจะมีมากกว่าหนึ่งก็ได้ นั่นก็คือวิธีการดูคือภูเขาจำนวนภูเขาแบบนี้เรียกว่ามีปฏิกิริยาทั้งหมด สาม ขั้นตอนนะคะ และหลักสูตรใหม่ไม่ได้พูดว่าปฏิกิริยาไหนเป็นขั้นกำหนดอัตรานะคะ หลักสูตรใหม่ไม่พูดแล้วนะ เดิมนะคะ ขั้นตอนที่สูงที่สุดจะเป็นขั้นที่เรียกว่ากำหนดอัตรา คือภูเขาสูงที่สุดจะนับเฉพาะลูกนั้น แต่ปัจจุบันให้ใช้จุดที่สูงที่สุดของภูเขาลูกไหนก็ได้ จุดที่สูงที่สุดของภูเขาลูกไหนก็ได้ โดยที่ไม่ได้เรียกว่าขั้นกำหนดอัตราไม่มีชื่อนี้แล้ว ไม่มีชื่อขั้นกำหนดอัตราแล้วนะคะ E กับการดำเนินไปของปฏิกิริยาเหมือนกัน ทีนี้การที่จะออกได้เกี่ยวกับ เรื่องของ พลังงานที่มีปฏิกิริยาหลายขั้นตอน มันก็จะมี เรื่องของการพลอตกราฟจากการอ่าน ภาษาไทยอะ ขั้นตอนที่หนึ่ง A ไป B ดูดหรือมีคำว่า delta H เป็นเครื่องหมายบวก แล้วเราก็วาดเอง ดูดเท่านี้ เสร็จขั้นตอนที่สองเกิดอะไรขึ้น จากจุดเดิมไปคาย เราก็วาดเอง ก็คือจะเป็นลักษณะการออกข้อสอบที่จะเป็นไปได้ หรือการมีกราฟมาให้แล้ว แล้วแปลผลจากกราฟ คือขั้นที่หนึ่งเกิดอะไรขึ้น ดูดหรือคาย ขั้นที่สองเกิดอะไรขึ้น ขั้นที่สามเกิดอะไรขึ้น และผลต่างของพลังงาน ทั้งปฏิกิริยา ผลต่างของพลังงานทั้งปฏิกิริยาคือดูจากอขอโทษนะ ภาพนี้ไม่ make sense เลย มันเป็นการวาดขึ้นมาแบบ ไม่ได้คิดเยอะ ทีนี้ถ้ากรณีจะคิดเยอะนิดนึง ขอลากให้มันแตกต่าง ลงมาหน่อย นะคะ สิ่งที่เราจะแปลผลจากกราฟ สิ่งที่เขาจะให้แปลก็จะมีเรื่องของ นี่ค่ะ บริเวณนี้ค่ะ เขาเรียก delta E พลังงานที่แตกต่างตั้งแต่ต้นจนจบ จุดที่สองที่จะเป็นไปได้ที่จะออกในหนังสือหลักสูตรใหม่สสวท คำว่าสาร มัธยัน สารมัธยัน จุดที่สารนั้นไม่เสถียรอยู่ได้เพียงชั่วคราว เตรียมพร้อมไปเป็นสารที่เขาต้องการ คือเตรียมพร้อมไปเป็นสารผลิตภัณฑ์ในแต่ละขั้นนะคะ ตัวอย่างเช่น A B C D มันจะมีจุด X sharp อ่ะ X sharp เก๋ๆ อะไรก็ได้ที่จริง X sharp Y sharp Z sharp อ่ะเขาเรียกสารตรงตำแหน่ง sharp เนี่ยเขาเรียกว่าสารมัธยัน หรือสารที่อยู่ในสภาวะ transition ก็คือไม่เสถียรไม่เสถียรไม่เกี่ยวอะไรกับธาตุ transition นะคะ เป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งที่สื่อว่า ฉันอยู่ไม่คงทนถาวรบนโลกใบนี้เดี๋ยวฉันก็จะกลายร่างแล้วนะ สารมัธยันสาร intermediate เพราะฉะนั้น เกี่ยวกับความรู้เรื่องกราฟ สามารถไปทบทวนได้ในหนังสืออีกรอบหนึ่งเกี่ยวกับคำศัพท์ทั้งหลาย เช่น อี เอ Activated Energy พลังงานก่อกำมัน พลังงานกระตุ้นอ่ะชื่อพวกนี้นะ พลังงานก่อกำมัน พลังงานกระตุ้น Activated Energy อี เอ นะชื่อพวกนี้คือสิ่งเดียวกันทั้งหมดเลย อี เอ มีแบบขาไป แล้วก็ อี เอ แบบขากลับด้วยนะ ไม่เท่ากันนะลูก ไม่เท่าเพราะว่าเราจะวัดจากตีนภูเขาฝั่งที่เราจะไป ถ้าสมมติหนูมาจากซ้ายไปขวาหนูวัดตรงนี้ ความสูงตรงนี้ แต่ถ้าหนูจะขากลับอะ ขากลับก็ต้องขวามาซ้ายแล้วก็เปลี่ยน ตำแหน่งของ อี เอ ไปนะคะ เรื่องกราฟจะประมาณนี้ จะไม่ยาก จะเน้นพื้นฐาน คำศัพท์ แล้วก็ ความเข้าใจการแปลผลกราฟ ไม่ยาก จุดที่จะต้อง ระวังจุดต่อไป คือชนิดของอัตราการเกิดปฏิกิริยา ซึ่งมันจะมีด้วยกัน สาม ชนิด เราต้องอ่านโจทย์ดีๆ ว่าแบบเฉลี่ย แบบณขณะใดขณะหนึ่ง หรือณจุดใดจุดหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวพี่สรุปให้อีกในหน้าถัดไปนะคะ แค่เล่าจุดที่ต้องระวังเฉยๆ สาม ปัจจัยที่มีผล ปัจจัยที่มีผลอันนี้ก็รวมถึงเรื่องของกฎอัตรา กฎอัตราคือหัวใจที่สำคัญที่สุดของบทนี้ เพราะแน่นอนว่าหนูเจอกฎอัตราหนึ่งข้อ R เท่ากับ K A กำลัง M B กำลัง N นี่คือหัวใจของกฎเรื่องอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเลย เพราะฉะนั้นในข้อสอบทุกชุด จะต้องเจอกฎอัตราอย่างแน่นอน อ่า แต่อันอื่นๆมันขึ้นอยู่กับจำนวนข้อด้วยนะคะว่า เอ่อ สมมุติว่า mix รวมเป็นฉบับ A level ที่สมบูรณ์แบบแล้วอะ จำนวนข้อของอัตราถ้ามันมีแค่สามข้อ มันก็จะเวทไปที่กฎอัตราข้อหนึ่ง กราฟข้อหนึ่งนะคะ ปัจจัยข้อหนึ่ง แต่ถ้าสมมุติมันมีสองข้อ มันก็อาจจะต้องเป็นเรื่องของกฎอัตรากับกราฟ หรือกฎอัตรากับปัจจัยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่กฎอัตราคือยืนพื้น โอเคนะ แปลว่าวันเสาร์เจออะไรแน่ๆละ เออ เก่งมาก โอเค อ่า เรื่องกราฟได้สรุปไปแล้วนะคะ ในหน้านี้ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าเป็นการพลอตระหว่างพลังงานกับการดำเนินไปของปฏิกิริยา แล้วก็สนใจประเภท มันคือกำลังใบ้ว่าดูดหรือคาย ทีนี้มันก็จะไปสัมพันธ์กับสมดุลเคมีได้ด้วย ดูดก็คือสัญลักษณ์ของปฏิกิริยาประเภทดูด สามารถแทนได้ด้วย เดลต้า H ที่ออกค่าบวกนะคะ เดลต้า H ที่ออกค่าบวก และคายก็คือ เดลต้า H ที่ออกค่าลบนะคะ แกนตั้ง แกนนอน สารตั้งต้น สารผลิตภัณฑ์ พลังงานกระตุ้น อ่ะ รู้จักนิยามคำศัพท์จุดของกราฟที่สำคัญแล้ว แล้วไปดูปฏิกิริยาหลายขั้นตอน ในที่นี้ขั้นตอนเนี่ยจะมีสองขั้นตอน ภาพไม่ชัดเลย เพราะว่าพอปรับเป็น พี ดี เอฟ แล้วมันแตก อ่า ขั้นแรกเขาบอกว่า A ไป B นะคะ ก็คือจากนี้ เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ A ไป B คือเขาบอกอันนี้ นี่ ตรงนี้ A ไป B แต่ มัน ถ้า A ไป B เดี๋ยวนะขอโทษ A ไป X ก่อนใช่ไหมขั้นที่หนึ่ง A ไป X คือขั้นลูกภูเขาสีส้ม แล้วก็ขั้นที่สองก็คือจาก X ไป B จุดที่เป็นสารมัธยันจะมีด้วยกันสองจุดคือจุดสูงสุดของภูเขาแต่ละลูกแปลว่าเขาไม่สามารถอยู่ในรูปแบบนั้นได้นะคะเขาจะต้องกลายมาเป็นสารผลิตภัณฑ์ในที่สุดจุดที่จะต้องอ่านค่าคือค่า อี เอ นะคะ อี เอ ลูกที่หนึ่งนับจากตีนภูเขาลูกที่หนึ่งถึงจุดสูงสุดของภูเขาลูกนั้นและ อี เอ ของลูกที่สองนับจากตีนภูเขาที่เป็นจุดเริ่มต้นของลูกที่สองถึงจุดสูงสุดของลูกที่สองทีนี้ อี เอ ขาไปกับขากลับก็คือเหมือนเดิมเวลาขากลับหนูก็ดูย้อนจากตีนภูเขาฝั่งด้านขวากลับขึ้นไปเพราะฉะนั้น อี เอ ขาไปและขากลับไม่มีทางเท่ากันถ้าปฏิกิริยานั้นแสดงการดูดหรือคายนึกออกไหมแต่ถ้าปฏิกิริยาที่ไม่ดูดไม่คายอ่ะเอออันนั้น อี เอ มีโอกาสเท่ากันได้ก็คือมันบอกไม่ได้นะคะแต่เขาไม่เอามาออกหรอกก็คือมันจะต้องไม่ดูดก็คายอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็จุดที่ต้องรู้อีกหนึ่งคือ delta E ก็คือพูดไปแล้วนะเมื่อกี้นี้คือจุดที่ตีนภูเขาของสองลูกนะคะหรือจะกี่ลูกก็แล้วแต่อ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าหนูเจอกี่ลูกนะคะเป็นจุดที่ตีนภูเขาทุกลูกแล้วกันตีนภูเขาทุกลูกผลต่างของตีนภูเขาลูกแรกกับลูกถูกลูกลูกสุดท้ายเออตีนภูเขาลูกแรกกับลูกสุดท้ายเราเรียก delta E เพราะฉะนั้นหนูมีสิ่งที่ต้องไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวแปรที่พี่พูดวันนี้ E A delta E delta H สำหรับเรื่องกราฟนะคะต่อไปจะพูดถึงชนิดของอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีที่ต้องระวังก็เพราะว่าไม่ว่าโจทย์ออกมาแบบไหนก็ตามแบบเฉลี่ยนะขณะใดขณะหนึ่งจุดใดจุดหนึ่งอะถ้ามันออกข้อไหนมาก็ตามมันจะมีช้อยอีกข้ออื่นมาให้ด้วยก็แปลว่าหนูคิดออกมายังไงก็มีคำตอบแต่ไม่ใช่สิ่งที่โจทย์ถามเออทีนี้เฉลี่ยณขณะใดขณะหนึ่งณจุดใดจุดหนึ่งนะคะข้อแตกต่างในการคำนวณก็คือค่าเฉลี่ยนะคะให้อ่านจากทั้งตารางเลยจุดแรกของตารางจนถึงจุดสุดท้ายของตารางจุดแรกของตารางถึงจุดสุดท้ายของตารางอัตราเฉลี่ยจะเท่ากับผลต่างของความเข้มข้นหารด้วยผลต่างของเวลาโดยที่คิดเวลาแบบตั้งแต่ต้นจนจบ บรรทัดแรกถึงบรรทัดสุดท้ายของตาราง แต่ถ้าณขณะใดขณะหนึ่ง เดลต้า R เออขอโทษ R เท่ากับเดลต้าความเข้มข้น ของสารที่เวลานั้นๆเป็นช่วงเวลา เป็นช่วงเวลา โจทย์จะกำหนดช่วงเวลามา เช่น เอาแค่ ห้าถึงสิบ นาทีพอ เอาแค่ สองถึงสี่ ชั่วโมง เอาช่วง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย วินาที เป็นต้น จะมีช่วงเวลา เพราะฉะนั้น keyword ก็คือหาช่วงเจอ ต้องคิดในแบบช่วง เวลาแบบช่วงความเข้มข้นก็ต้องแบบช่วง นึกออกไหมส่วนอันต่อไปเป็นอัตราการเกิดปฏิกิริยาณจุดใดจุดหนึ่ง เอาจุดเดียว ณจุดใดจุดหนึ่ง เอาจุดเดียว ถ้าเขาให้กราฟมาแล้ว แบ่งเป็นสองเคสนะ ข้อสอบให้กราฟมา ถ้าข้อสอบให้กราฟมา หนูเพลาะหนูเห็นกราฟแล้ว เห็นเวลาที่โจทย์สั่งแล้ว เอาที่สิบชั่วโมง เห็นเวลาว่ามีเพียงจุดเดียวตามโจทย์สั่ง เห็นกราฟ ลากไปเลยจุดที่เขาสั่งอะ สิบชั่วโมงอะ แล้วทำการ พลอตหา slope นั่นก็คือหาจากจุดสัมผัสของกราฟ ถ้าเป็นกราฟสารตั้งต้น เอาตรงท้องกราฟ เอาตรงท้องกราฟที่มันโค้งลง แล้วก็สร้างสามเหลี่ยมที่ทำให้ความยาวสองข้างใกล้เคียงกันที่สุด slope จะเกิดจากอะไรลูก เดลต้า y หาร
ดีวายบาย
dy by dx เก่งมาก ถ้าเขาให้กราฟ ให้ทำแบบนี้ ทีนี้กราฟมีสองแบบ กราฟสารตั้งต้น ก็จะเป็นลักษณะที่พี่วาด แต่ถ้าเป็นกราฟผลิตภัณฑ์ เดี๋ยวขอไปแทรกตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นกราฟผลิตภัณฑ์ มันก็จะต้องเริ่มต้นจากศูนย์ใช่ไหมคะ ลากขึ้นไป จนถึงวันใดวันหนึ่งมันคงที่ โจทย์ถามว่าที่สิบเหมือนกัน สิบเหมือนกันก็ลากขึ้นไปชน แล้วก็สร้างเส้นสัมผัสที่เป็นจุดนูนของกราฟอะ โอเคปะ แล้วสามเหลี่ยมที่สร้างเหมือนเดิม สร้างให้มันซ้ายใกล้เคียงขวาสุดๆเท่าที่จะทำได้ แล้วหา slope จาก delta y หาร delta x ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจถ้าเกิดว่าเจอติดลบ มันก็ได้ ถูกไหมคะ เพราะว่ากราฟมันไอ้นี่ได้ไง
ทำไมมันต้องซ้ายเท่ากับขวาพี่
เพราะว่ามันเป็นสามเหลี่ยมที่สมมาตรเขาเรียกว่าไม่สมมาตรไม่ถูกสมมาตรคือการทับกันแล้วปิดสนิท คือมันเป็นสามเหลี่ยมที่จะทำให้ค่าจุดนั้นน่ะเกาะความจริงที่สุด มันไม่ใช่ต้องสามเหลี่ยมเท่าพี่ด้วยนะ คือหนูจะอาจจะสามเหลี่ยมแค่นี้ก็ได้ มันจะใกล้เคียงค่าจริง เขาเรียกว่ามันจะมีความเที่ยงอะจะมีความเที่ยงไปเกาะกับเส้นที่เป็นค่าจริงที่สุด แต่ถ้าไม่ให้กราฟ กรณีไม่ให้กราฟ ให้ใช้วิธีแก้สมการแบบ interpolate ถ้าไม่ให้กราฟนะคะ ใช้วิธี interpolate คือเรียกว่าวิธีการประมาณค่าจากข้อมูลที่มีอยู่ เช่น หนูหาที่จดที่มันอยู่ในหน้าเดียวกันนะ เช่นนะคะ หนูมีความเข้มข้นของ x แล้วก็มีเวลา จุดที่ถูกตัดมาคิด อ่ะ สมมุตินะคะ พี่มีข้อมูลเยอะแยะมากมายเลย มีห้า แล้วก็กระโดดมามีเก้านะคะ เวลาสมมุติ เอ่อ ความเข้มข้นขอโทษ ขอโทษ ความเข้มข้นเป็น ศูนย์จุดห้า อ่ะ แล้วก็ ศูนย์จุดเก้า แล้วเวลาตรงนี้อาจจะเป็นที่ ห้า นาทีกับ สิบ นาทีนะคะ สมมุตินะ เอ่อ โจทย์ดันถามจุดนั้นน่ะ ชั่วโมงอะ ขอที่ แปด ชั่วโมง มีข้อมูล ห้า กับมีข้อมูล สิบ ไม่เอา จะเอา แปด จะเอา แปด ต้องทำไง ต้องใช้ interpolate นี่กรณีไม่ให้กราฟ interpolate ก็คือการจับคู่ แล้วตั้งสมการใน แพทเทิร์นเดียวกัน ก็คือ เช่น x ไปลบ ศูนย์จุดห้า หารด้วย ศูนย์จุดเก้า ลบ ศูนย์จุดห้า ด้านขวามือหนูจะทำเหมือนกันเลยค่ะ ด้านขวามือจะทำเหมือนกันคือ แปด ลบ ห้า หารด้วย สิบ ลบ ห้า ทำ pattern เดียวกัน แต่ถ้าหนูตั้ง ศูนย์จุดห้า ลบ x หาร ศูนย์จุดห้า ลบ ศูนย์จุดเก้า หนูก็ต้องเอาด้านขวาเป็น ห้า ลบ แปด หาร ห้า ลบ สิบ ทำให้มันเหมือนกัน ทำให้มันเหมือนกัน เรียกว่าวิธีการประมาณค่า x จากข้อมูลที่มีคล่อม x เพราะฉะนั้นคำตอบที่ออกมาสำหรับกรณีแรกที่เป็นพลอตกราฟ ไม่มีทางที่จะไปตรง choice เป๊ะ เพราะสามเหลี่ยมแต่ละคนมันไม่ตรงกัน แต่ถ้ากรณี interpolate แล้วเราเลือกคู่ถูก คำตอบมันจะมีอยู่ในตัวเลือกเลยนะคะ ต่อไปจะพูดเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่ออัตรา หนูอย่าสับสนกับปัจจัยที่มีผลต่อสมดุลนะ อันนั้นเลอชาเตอริเย คือปัจจัยที่รบกวนสมดุลได้ แต่อันนี้คือปัจจัยที่ทำให้ปฏิกิริยามันเร็วขึ้นน่ะ ใครจะช่วยให้เร็วขึ้นได้บ้าง หนึ่ง ธรรมชาติสารตั้งต้น ตัวอย่างง่ายๆ หมู่หนึ่งหมู่สองใครเร็วกว่า หัวใจตารางธาตุ หมู่หนึ่งหมู่สองใครเร็วกว่า
หนึ่ง
หมู่หนึ่งเร็วกว่า เพราะเสียอิเล็กตรอนแค่ตัวเดียวก็เกิดแล้ว แล้วหนึ่งบนหรือหนึ่งล่างเร็วกว่า
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งล่างเพราะว่าระดับพลังงานเยอะออกง่ายสุด
ล่าง
อ่ะเนี่ยแหละธรรมชาติสารตั้งต้น ไม่ใช่หมู่หนึ่งจะทำปฏิกิริยาได้ที่ความเร็วเท่ากัน แต่ละตัวเปลี่ยนไปก็คือธรรมชาติมันเปลี่ยนไงนะคะสองความเข้มข้นสารตั้งต้น เป็นสิ่งที่กำหนดได้ เพราะเรากำหนดความเข้มข้นสารผลิตภัณฑ์ได้ไหมล่ะ ไม่ได้ เราจะทำได้ที่สารตั้งต้น เพราะฉะนั้นความเข้มข้นถ้าใส่เข้าไปเยอะขึ้นที่สารตั้งต้นมันก็วิ่งไปเกิดปฏิกิริยา แต่ไม่ใช่ทุกครั้ง มันขึ้นกับกฎอัตรา บางทีใส่เข้าไป มันก็เปลืองเปล่าก็มี ถูกป่ะ ใส่เข้าไปเยอะขึ้นแต่ไม่เพิ่ม เราเรียกว่าอัตรานั้นอ่ะมันเป็นศูนย์ อันดับเป็นศูนย์นะคะ ต่อไปพื้นที่ผิวคือการไปบดละเอียดเหมือนข้อสอบที่เจอที่เขาหลอกมาเมื่อกี้นี้ พื้นที่ผิวคือการบดละเอียดทำให้ปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้นในเรื่องอัตรา แต่ไม่เกี่ยวอะไรกับสมดุล สาม เอ่อ สามจุดสี่ อุณหภูมิ อุณหภูมิปกติถ้าเพิ่มขึ้น สิบ องศาเซลเซียส ปกตินะปฏิกิริยาพื้นฐานทั่วไป เพิ่มอุณหภูมิขึ้น สิบ องศาเซลเซียส อัตราจะสามารถเร็วขึ้นได้ถึง สองถึงสาม เท่า แต่เราต้องพอเราทำงานแล้วเราต้องดูด้วยว่าการเพิ่มอุณหภูมิเพียง สิบ องศาเซลเซียสมันคุ้มกับ cost ที่เป็นต้นทุนหรือเปล่านะคะ บางทีมันไม่คุ้มกับผลิตภัณฑ์ที่ได้ เขาก็ไม่เพิ่ม อันนี้เดี๋ยวได้ใช้ในตอนที่แบบเออเรียนกันไปทำไมเนี่ยเออเรื่องนี้เรียนทำไม เรียนแล้วได้ใช้จริงๆ ถ้าได้ทำงานในอุตสาหกรรมนะคะ สามจุดห้า เรื่องความดัน ความดันจะมีผลกับอะไรเสมอนะลูก
อ๋อ
สถานะอะไรเสมอนะลูก
อ๋อแก๊ส
แก๊ส สถานะแก๊สเสมอ และความดันแปรผกผันกับปริมาตรตามกฎของ
บอยบอย
บอย เพราะฉะนั้นลิงก์กันให้เสร็จเรียบร้อยในหัวนะ ก่อนที่จะเออเขียนทดอะไรลงไปก็เราคิดอะไรที่มันสัมพันธ์กันเราเขียนลงไปนะคะ ในข้อสอบ สามจุดหก ตัวเร่ง ตัวเร่งก็ทำเพื่อให้มันเร็วขึ้น นั่นคือการลดภูเขาให้เตี้ยลง จากที่ขึ้นภูเขาแล้วสูงแล้วเหนื่อย ก็ทำให้ภูเขาเตี้ยลงนะคะ ทีนี้ การมีตัวเร่งมันก็ต้องมีตัวหน่วงด้วยในทางตรงกันข้าม เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลามันเกิดเร็วเกิน เราควบคุมไม่ได้ เราก็ต้องหาอะไรมายับยั้ง นั่นเรียกว่าตัวหน่วงนะคะ ตัวหน่วง เฮ้ ข้อสอบที่จะเจอ คือวิธีการดูบทอัตรานะลูก จุดที่หนึ่งเปิดไป สมมติชอบบทนี้มากๆเลยคิดว่าจะทำแต้มให้พี่ชื่นใจให้ได้ เปิดไป เจอกราฟนะคะ มีโอกาสเป็นอัตรา สอง เจอตาราง เจอตารางคือ ลักษณะนี้ มี A มี B มี rate มันไม่ได้ต้องเป็นคำว่า rate ตรงๆนะ คือคำว่าอัตราการเกิดยาของ อัตราการเกิดแก๊ส อัตราการหายไปของอะไรก็แล้วแต่นะ คือมันคืออัตราเข้าใจปะอ่ะ แล้วก็ดู มันก็จะมาในรูปแบบเนี้ยค่ะ พลิกข้อสอบไปเจอตาราง ความเข้มข้น อย่างต่ำมีสองตัว แล้วก็มามีอัตราอยู่ขวาสุด สิ่งที่ต้องทำอันดับแรก ตั้งสมการ กดอัตรา R เท่ากับ เค เอ กำลัง M B กำลัง N สเต็ปที่หนึ่งทุกครั้ง หา M สอง หา M N มันมาคู่กัน วิธีเหมือนกัน วิธีคือยังไง อ่ะทวนนะ อยากหา M M เนี่ยมันเป็นออเดอร์ที่อยู่บน A ให้เลือก สมการที่ เอ่อ การทดลองที่ B คงที่ แล้ว A เปลี่ยนแล้วดูซิ A เป็นไง A เพิ่มสองเท่า rate เพิ่มไหม วิธีการเช็ค เราจะได้อันดับ M มา N ก็เหมือนกัน หนูก็เลือกคู่ใหม่ เลือกคู่ที่ A คงที่เพื่อหา B แล้วดูว่า rate เพิ่มไหม เพิ่มเพิ่มกี่เท่า ถ้าเพิ่มสองเท่า อัตราเราเรียกว่ามีอันดับเป็นหนึ่ง เพิ่มสี่เท่า อัตราก็อันดับเป็นสองนี้เป็นต้นนะคะ พอนึกออกไหมที่พี่พูดอะที่จะเอา M เอา N มาให้ได้อะ step ต่อไปหนูจะหา K ได้ตามมา ถ้าหนูรู้ตัวแปร M N แล้วอะหนูจะหา K ได้จากการทดลองที่เลือกสักอันหนึ่ง เลือกที่ชอบมาอันหนึ่ง แล้วก็เลือกแทนค่าเลย ตรงๆเลย R เท่านี้ K เป็นตัวแปรที่อยากหา A เท่านี้กำลัง M ที่หามาได้ B เท่านี้เป็นกำลัง N ที่หามาได้ ย้ายข้างแล้วหา K สาม โจทย์ถามเมื่อเปลี่ยนความเข้มข้น เมื่อเปลี่ยนความเข้มข้น ก็คือแสดงว่าเขาอยากได้เรทแบบใหม่ ในขณะที่ค่าอะไรจะคงที่เสมอลูก K เก่งมาก K จะคงที่เสมอเพราะเขาทำการทดลองที่อุณหภูมิเดิม K จะคงที่เสมอ เพราะฉะนั้นโจทย์จะถามอะไรได้บ้าง หนึ่ง โจทย์ถามอันดับรวม โจทย์ใจดีถามอันดับรวม ทำไมถึงถามอันดับรวม เพราะว่าจะได้แทน choice ไม่ได้ไง คือทำการบวกกันเสร็จไปแล้ว M บวก N สอง ถามหาค่า K เป็นค่าคงที่ในการเกิดอัตราการปฏิกิริยาเคมี อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี สาม ถามหา R ใหม่เมื่อไหร่ เมื่อหนูเหลือบไปดูบรรทัดสุดท้ายของโจทย์ เขาบอกเมื่อความเข้มข้น A เปลี่ยน B เปลี่ยนล่ะ อัตราจะเป็นยังไง อันนี้แสดงว่าหนูต้องทำหมดเลย หนึ่ง สอง สาม เข้าใจไหม โอเค มีคนยักหน้า ถือว่าเป็นตัวแทนที่ส่งกำลังใจให้พี่อยู่แล้วกัน เพราะฉะนั้นวันเสาร์หนึ่งข้อในรูปแบบกฎอัตรา แต่ไม่บอกว่ามันกี่ขั้นตอนนะคะ เดาใจพี่เอง ก็น่าจะสาม <laughs> อ่ะ ก็จะสรุปจบเรียบร้อยครบถ้วนทุกบท เราจะพอพ้นวันเสาร์ไป เราจะมาเก็บอัตราในหนังสือนี้นะคะ แล้วก็ step ต่อไปเมื่อเก็บในหนังสือนี้หมด ข้อสอบก็จะเป็นใกล้เคียงจริงมากขึ้นใน part อัตนัยก่อน แล้วก็ค่อยๆเติมปรนัยเข้ามานะคะ เมื่อพี่เห็นว่าทุกคนจะทำอัตนัยได้รอดแล้วนะคะ โอเคสำหรับวันนี้เก็บของเตรียมตัววิชาต่อไป
เดี๋ยวเมื่อกี้ได้อันละห้าบาท